สวัสดีตอนเที่ยงครับผมหลังจากที่ไปเอาผึ้งมาตะกี้ครับ ครับนี่ผมจะมาเก็บแม่ต่อครับผม เพื่อจะนำไปเลี้ยงไว้ปีหน้าครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีครับว่าตัวผู้เป็นอย่างไรตัวเมียมีลักษณะอย่างไรครับ เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บครับผม โอ้มันทำรังอีก นี่ครับตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ เป็นนางพญามันครับ โอ้ตกแล้ว ตกที่ไหน นี่ครับ ตรงนี้ นี่ครับมันจะแตกต่างกันมากครับผม นี่ ตัวนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนครับ นี่ครับ นางพญามันจะใหญ่กว่าตัวพวกนี้ครับ นี่ครับสังเกตดูอย่างนี้ครับผม นี่ครับจับมาได้ จับมาได้ประมาณนี้ครับผม อันนี้จะเป็นตัวผู้ครับ อันนี้จะเป็นตัวเมียตัวเมียจะใหญ่ครับ ต้องไปคัดแหมกำหนึ่ง กลัวมันมี ตัวที่มันกัดได้ครับ กลับครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่บ้านอีกทีครับ ดูชัดๆครับ ที่นี่มัน ร้อนเกินไปครับผม ไม่ทันได้ถ่ายดีครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำดูที่บ้านครับผม ไปครับ นี่ครับผม หลังจากที่เอามาครับนี่ครับต่อตัวผู้ครับ นี่ครับต่อตัวผู้ ตัวผู้นี่มันจะไม่มีเหลมครับผม จับได้ครับ นี่ครับก้นของมันจะเป็นแบบนี้ เอามาแล้วผมก็จะเก็บไว้ในกล่องนี้ครับผม อ๋ออันนี้ตัวเมีย อันนี้กล่องตัวผู้ เก็บมาไว้ประมาณสิบห้าวันกว่าๆนะครับ ค่อยมาผสมพันธุ์กันครับ มันออกมาอีกหนึ่งตัวละ สองตัว ต่อตัวเมียนี่มันจะกัดครับ นี่ครับ อาหารของมันก็จะเป็นน้ำผึ้งครับผม ผสมน้ำเปล่าครับน้ำเปล่านี่น้ำธรรมชาติครับไม่ใช่น้ำประปาครับผม ถ้าน้ำประปานี่เรียบร้อยนะนั่นนั่นนั่นออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวตอนที่เอามาผสมพันธุ์กันก็ผมจะถ่ายให้ดูอีกครับผม หลังจากที่ปล่อยตัวผู้ หมดแล้วครับนี่ครับตัวผู้ นี่ต่อตัวผู้ นี่ครับมันจะกว้างๆไม่มีเหลี่ยมครับผม ต่อตัวผู้ เดี๋ยวเราจะปล่อยต่อตัวเมียออกครับ กำลังจะออกมาแล้ว อุ้ยไม่ออกเอาออกมาออกมา เอาละบินไปแล้วครับ นี่ ดู บินไปละ ปล่อยออกมาทีละตัวครับผม ไม่ปล่อยออกมาหลายตัวครับ นี่ครับผม ได้หนึ่งคู่แล้วครับ โอ้นานมากครับตัวนี้เนี่ย นี่ครับ เราก็แยกไปเลยครับผม นี่ครับ คู่ที่สอง อุ้ยได้แล้ว นี่ครับ เอาให้มันได้นานที่สุดครับสิบวิขึ้นไป ครั้งเดียวครับผม วันทั้งวันเลยครับวันนี้แหละ ต้องจับต่อตัวเมียไว้ครับ เดี๋ยวมันก็จะกัดตัวผู้ หลังจากผสมพันธุ์เสร็จเราก็เอามาใส่กล่องไว้เลยครับ เก็บไว้ให้ต่อมันจำศีลครับผม เก็บไว้ประมาณสามเดือนครับ แล้วเราค่อยนำออกมาให้มันทำรังครับ ช่วงที่ให้จำศีลนี่เราให้น้ำผึ้งกับน้ำเปล่าผสม ให้ต่อกินครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ตอนเอาออกทำรังผมจะเอาออกมาให้ดูครับผม สวัสดีครับ